สวัสดีค่ะปูเป้ KRK Property นะคะ ตอนนี้ค่ะเรามาอัปเดตบ้าน4ชั้นนะคะ ก็เข้าเป็นวันที่ 16 แล้วนะคะ วันนี้ทำอะไรไปบ้างนะคะ ก็วันนี้มีปูกระเบื้องค่ะ กระเบื้องห้องน้ำตรงผนังนะคะ เราปูเสร็จแล้วนะคะ แล้วข้างบนเรารื้อฝ้าออกแล้วนะคะ เพื่อที่จะได้ ทำฝ้าใหม่นะคะ ในห้องน้ำเนี่ยค่ะ ในห้องน้ำเราก็ปูกระเบื้องแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะปู เป็น ลายปูนปาดนะคะ ก็จะเป็นลายดีแบบนี้เลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็ผนังด้านนี้เราปูไปแล้ววันนี้นะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะ ปูไปแล้วนะคะ แล้ววันก่อนแล้วก็ปูฝั่งนี้ไปแล้วค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวโสโถสุขภัณฑ์เดี๋ยวเรามาตั้งอีกทีนะคะ แล้วก็ ข้างล่างเราก็จะปูเป็นลาย อีกอันนึงนะคะ เดี๋ยวเราดู โชว์ให้อีกทีนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องหน้าต่างห้องน้ำนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวฝ้าเพดานเราก็จะ ทำใหม่นะคะ ก็จะเป็น ฝ้าฉาบเรียบแบบนี้ค่ะ จะเอาอันนี้มาตัดนะคะ แล้วก็ ติดตรงข้างบนนะคะ ก็ใส่ช่อง service ด้วยนะคะ ผนัง ปูเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนกระเบื้องห้องน้ำค่ะ กระเบื้องห้องน้ำเราใช้เป็นลายนี้นะคะ ลายนี้ค่ะ สวยเหมือนกันนะคะ ค่ะ ก็นะคะ วันนี้ค่ะ ก็เตรียมพื้นผนังนะคะ ในการจะทำ ปูผนังนะคะ เป็นลายเดียวกับในห้องน้ำนะคะ เป็นลาย เพียวซีเมนต์นะคะ ก็จะเป็นปูนปาดแบบนี้นะคะ ก็เป็นลายเดียวกัน จะปู ด้านนี้นะคะ แล้วด้านนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาปูด้านนี้อีกนะคะ นี่ค่ะ นะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็ทาพวก วงกบนะคะ แล้วก็ประตูหน้าต่างพวกนี้ค่ะ ทาไปอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่า ก็ยังไม่เนียนนะคะ เพราะอันนี้จะเป็นสีเป็นน้ำยารองพื้น น้ำยา รอง กันเชื้อรานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราทาสีจริงไปอีกนะคะ วันนี้มีไปซื้อปูนนะคะ กระเบื้องค่ะ แล้วก็น้ำมัน สนค่ะ แล้วก็สีทาภายนอก แล้วก็สีน้ำมันด้วยนะคะ วันนี้ไปซื้อหลายอย่างวิ่งหลายหลายรอบนะคะ ฉะนั้นก็ ยังไม่ได้มาอัปเดตตอนที่ช่างเขาเพิ่งมาทำนะ เขาเพิ่งกลับไปนะคะ ฉะนั้นเราก็มาอัปเดตคนเดียวนะคะ ตอนนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวเราขึ้นมาข้างบนไอ ตรงเนี้ยค่ะ อันนี้ก็เพิ่งทาไปนะคะ เพิ่งทาไปรอบแรกนะคะ อัน ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะทาไปเพียงหนึ่งรอบเท่านั้นนะคะ ก็สีขึ้นแล้วนะคะแต่ถ้าจะให้เนียนนะคะ ก็เดี๋ยวทาอีกรอบหนึ่งนะคะ ส่วนประตูไม้ค่ะ ประตูไม้นี่เราทาไปแล้วนะคะ อันนี้น่าจะทาไปแล้ว2รอบสวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้จะเป็นงานทาใหม่นะคะ ทาซ้ำ2รอบ3รอบนะคะ แล้วแต่นะคะ ว่าจะขึ้นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราปิดเพลงแป๊บหนึ่ง โอเคค่ะ ก็นะคะ เราวันนี้ก็เราก็จะทาพวกวงกบนะคะแล้วก็ประขอบประตูหน้าต่างต่างๆนะคะ ทาไปสีจริงนะคะ หนึ่งรอบบางประตูบางบานก็จะทาไปแล้วสองรอบนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบานที่อันนี้ทาไปแล้วนะคะ ทาไปแล้วค่ะ ก็ อันนี้ สีจริงทำไมไม่ปิดฝา ค่ะก็ประมาณนี้นะคะอันนี้เราปูไปแล้วค่ะห้องนี้นะคะสวยงามมากค่ะ วันนี้เข้าเป็นวันที่16แล้วนะคะ ก็ นะ หาอะไรปิดก่อน เข้าเป็นวันที่16แล้วเนาะก็ อัปเดตห้องบ้านค่ะใกล้เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะถ้าใครสนใจนะคะคอนโดนะคะแถวสุขุมวิท93หรือว่าแถวเมกะบางนาราม2นะคะอันนั้นนะคะขายเพียงนะคะครึ่งล้านลูกค้าก็สามารถเป็นเจ้าของห้องได้นะคะลูกค้ามีเงินสดสามารถนำมาซื้อได้หรือว่าลูกค้าสนใจกู้หรือนะคะผ่อนกับเจ้าของก็ทักมานะคะเบอร์ 0909897810 นะคะห้องพร้อมอยู่นะคะสามารถที่กระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะก็จะเป็นทีมช่างนะคะแบบนี้ที่ทำบ้านแบบนี้นะคะแต่นั้นเราทำเป็นรีโนเวทคอนโดนะคะอันนั้นขนาดห้อง 25 ตารางในห้องก็จะมีแอร์มีเฟอร์นิเจอร์ที่นอนเตียงนอนตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ มีเฟอร์มีแอร์ติดเรียบร้อยนะคะห้อง renovate ทำพื้นผนังค่ะแล้วก็ฝ้าเพดานค่ะ ถ้ายังไงสนใจเข้ามาดูห้องอยากเจอ อยากเห็นห้องจริงๆนะคะโทรมาเบอร์ 0909897810 นะคะก็ มาด่วนๆนะคะก็จำนวนจำกัดเพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะคะขายไปเกือบหมดแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นอัปเดตนะคะเมื่อวันก่อนจะเป็นสีเขียวอยู่เลยอันนี้เรา ทาสีรองพื้นไปแล้วนะคะแล้วก็นี้น่าจะเป็นสีจริงนะคะเพิ่งเปียกอยู่เลยนะคะอันนี้ทาสีจริงไปแล้วค่ะหนึ่งรอบนะคะ อันนี้หน้าต่างนี่น่าจะทาไปแล้วสองรอบนะคะก็สวยงามแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราตรงขอบบันไดขอบตรงนี้ค่ะอันนี้ทาไปแล้วน่าจะ 2-3 รอบ2รอบนะคะเพราะว่าสีรองพื้นนะคะและน้ำยารองพื้นนะคะ1รอบค่ะแล้วก็สีจริงอีก1รอบนะคะเมื่อวาน1รอบวันนี้น่าจะเป็นรอบที่2นะถ้าจำไม่ผิดนะคะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้มาไลฟ์ตอนที่ช่างเขาทานะคะเพราะว่าเราออกไปซื้อของข้างนอกนะคะ โอเคค่ะอันนี้ฝั่งนี้ค่ะ ก็ทาเสร็จเรียบร้อยค่ะ ทาพวกเหล็กดัดมุ้งลวดเหล็กดัดอะไรพวกนี้ค่ะไม่ใช่มุ้งลวดเหล็กดัดนะคะแล้วก็ขอบต่างๆนะคะ นี่ค่ะ หรือว่าใครสนใจนะคะบ้านนะคะแถวภูเก็ตค่ะก็จะมีนะคะ บ้านเดียวนะคะชั้นเดียว2ชั้นหรือว่าบ้านพร้อมสระว่ายน้ำนะคะหรือนะคะ เป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นก็มีนะคะสนใจเข้ามาดูนัดดูบ้านก่อนได้นะคะเบอร์ 0909897810 เราเป็นเจ้าของบ้านนะคะแล้วก็นะคะ มีตรงที่จันทบุรีอีกที่หนึ่งค่ะก็จะมีนะคะ เป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นนะคะแล้วก็ชั้นเดียวนะคะมีจำนวนจำกัดด้วยนะคะราคาเพียงนะคะราคาเพียงล้านกลางๆเท่านั้นลูกค้ามาสามารถเป็นเจ้าของบ้านตรงจันทบุรีได้นะคะถ้าตรงภูเก็ตนะคะก็ราคาเพียงนะคะ2ล้านนิดๆนะคะหรือว่าประมาณ2ล้านกลางๆนะคะต้องมาดูอีกทีนะคะว่าบ้านหลังไหนนะคะ ว่าบ้านหลังไหนที่ยังมีอยู่นะคะอันนี้ก็จะเป็นระเบียงข้างนอกค่ะตอนนี้เราอยู่ชั้น3ค่ะ ระเบียงข้างนอกแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ตรงพวกขอบพวกนี้ค่ะเราก็ทาสีไปแล้วนะคะ อันนี้ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นสีออกเหลืองๆค่ะอันนี้เราทาสีจริงไปแล้วนะคะนี่ค่ะ ก็จะเป็น สีจริงทาไปแล้วนะคะน่าจะ2รอบนะคะ ก็จะขาวสะอาดแบบนี้ค่ะตอนนี้เหลือแต่ว่าทาภายนอกนะคะแล้วก็นะคะ อาจจะมีเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวให้มาดูในบ้านค่ะแบบนี้ค่ะ ห้องกว้างมากเลยนะคะอันนี้ค่ะ ห้องกว้างมากเลย แล้วก็ นี่ค่ะ เปิดไฟก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำค่ะก็เป็น ประตูหน้าต่างนะคะแล้วก็หน้าต่างตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวอันนี้พื้นเราปูใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเหลือแต่ว่า อ่างอาบน้ำนะคะเดี๋ยวยกออกอีกทีนะคะแล้วก็เราติดตั้งใหม่นะคะก็จะเป็นเซตใหม่ไม่ใช่แบบเดิมนะคะไม่ใช่อันใหม่อันเดิมเป็นอ่างอาบน้ำใหม่นะคะ แบบนี้ค่ะ อ๋อแล้วก็จะมีอีกที่นะคะถ้าเป็นบ้านนะคะอยู่ตรงปทุมธานีค่ะตรงปทุมนั่นนะคะก็จะเป็นนะคะ เป็นทาวน์เฮาส์1ชั้น2ชั้นค่ะก็สามารถจับจองได้นะคะราคาเพียงล้านกลางๆเท่านั้นนะคะลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายเลยค่ะมีเงินสดก็สามารถมาซื้อได้หรือว่าลูกค้านะคะสนใจกู้หรือผ่อนกับเจ้าของผ่อนกับเจ้าของไม่รับนะคะผ่อนกับเจ้าของรับเพียงนะคะคอนโดที่อยู่ในกรุงเทพค่ะถ้าเป็นต่างจังหวัดที่เป็นบ้านเรา บริการยื่นกู้ให้ลูกค้าได้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นโถงทางเดินนะคะ อันนี้เราทาสีขาวแล้วเรียบร้อยนะคะ แบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นมาดูข้างบนนะคะข้างบนก็จะมีทา ประตูไม้ค่ะอันนี้เราก็ทาประตูไม้น่าจะทาไปอีกรอบนึงนะคะ อันนี้ก็ขาวเนียนเลยนะคะแบบนี้ค่ะ ขาวเนียนเลยค่ะ อันนี้ก็ขอบข้างนอกก็ทา ไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้น่าจะทา1รอบ เหมือนจะ2รอบเลยนะคะเดี๋ยวถามช่างอีกทีนึงประมาณนี้ค่ะก็จะเป็นสีขาวสะอาดสวยงามแบบนี้เหลือแต่ว่าข้างนอกนะคะเหลือแต่สีข้างนอกที่เราต้องทาใหม่นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เรามาอัปเดตกันอีกทีนะคะพรุ่งนี้เข้าเป็นวันที่17นะคะวันนี้วันที่16ค่ะ โอเคค่ะวันนี้วันที่16ในการรีโนเวทบ้านนะคะ รีโนเวทอะไรบ้างนะคะก็จะมีทาสีแล้วก็ปูกระเบื้องนะคะแต่ก่อนหน้านี้เราไม่ได้รับนับถอยหลังนะคะเราเพิ่งมานับถอยหลัง ล็อตสุดท้ายค่ะเพราะว่าใกล้จบงานแล้วนะคะโอเคค่ะงั้นวันนี้ขอไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ